น้องเนี่ยหลังจากทำไรนาทำไรทำนาเนี่ยเพื่อรอการเก็บเกี่ยวเนี่ย ก็จะเข้าวัด ไปเพลสัญจรแล้วก็เข้าร่วมร้องประกวด พันนะครับ แล้วก็ถึงวันก็ไปประกวดกันนะครับ ตำบลสองห้องนี่จัดมาเนี่ยเป็นครั้งที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วครับท่าน นะครับตัวนี้นี่เป็นเป็น เป็นโมเดลของสองห้องก็ว่าได้นะครับหมายถึงว่าประกวดสรพันธ์ยะ นะครับแล้วก็ส่งเข้าประกวดแล้วก็ รู้สึกว่าปีนี้จะเป็นตัวแทนก็เอาผู้ที่ชนะเลิศก็คือหมู่หกเนี่ยไปเป็นตัวแทนของอำเภอนะครับท่าน ที่เข้าไปประกวด เขาให้ประกวดแล้วก็ร้อง ก่อนสิบสอง สิบสองอะไรของท่านนายก
ค่านิยมไทย
ข้อบัญญัติสิบสองประการ
ค่านิยมไทย
นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวแทนของ อำเภอเมืองนะครับก็คือบ้านกิจสมบูรณ์หมู่ที่หกนะครับซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยเขา ได้ชนะเลิศ ของการประกวดสองพันนี้นะครับ ทีนี้โซนสองห้องนี่จะเป็นบุญบั้งไฟแล้วก็บุญข้าวจี่นะครับโซนของกระดิ่งก็จะเป็นเทศมหาชาติ โซนโคลกาน้อยก็จะเป็นประเพณีกุนข้าวใหญ่ โซนตลาดชัยก็เป็นประเพณีบุญร่วมญาตินะครับโซนท่านนายกเองนี่ก็ก็จะเป็นประเพณีกุนข้าวทิพย์ นะครับแล้วก็ทั้งสี่ตำบลเป็นหลักนี่ก็คือ มือฝางสองห้องสแกโพง ลุมพุกนี่ก็จะเป็นการประกวดสรพันธ์นะครับที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเพลสัญจรไปก็เอาพี่น้องเนี่ยเข้าไปร่วม ในการเพลสัญจรแล้วอยู่ร่วมกันได้ฝึก ร้องด้วยกันผมไม่เป็นห่วงนะครับดีที่หนึ่ง นะครับพอดีที่หนึ่งไม่เป็นห่วงเนี่ยเราจะย้อนไปดีที่เก้าเลย ผมถามว่า คณะกรรมการถ้าไม่เข้มแข็ง ดีที่ดีเนี่ยถ้ากรรมการไม่ดำเนินการในการเข้มแข็งมันก็ไม่สามารถที่จะประสานกันนะครับตรงนั้นก็จะตามมา ทุกอย่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่กับคณะกรรมการและผู้นำ ก็อยากฝากพี่น้องบ้านสว่างนะครับว่า มีโครงการอะไรก็บ้านสว่างอีกแล้วมีอะไรก็บ้านสว่างอีกแล้ว ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับว่าท่านทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่มาปรับจูนให้ท่านว่าท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร แล้วถามว่าอีกสิบห้าสิบห้าหมู่บ้านเนี่ยเขาจะทำเหมือนท่านไหมทำแต่จะต้องตามท่านเพราะว่าเขาจะมาเอาแบบอย่างท่านในการดำเนินงานนะครับปอโสก็ว่าไม่ใช่เฉพาะให้หมู่ห้าทำอย่างเดียวนะครับอีกสิบห้าหมู่จะต้องเดินตามหมู่ที่ห้าอันนี้คือต้นแบบที่แบบอย่างที่จะต้องทำ ผมถามว่าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยผมถามว่ากิจสมบูรณ์อยู่ได้ไหม อยู่ในใกล้บ้านสว่าง ชัยเจริญนี่อยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ตลาดชัยหมู่แปดซึ่งเป็นของกำนันนี่อยู่ได้ไหมที่ผ่านมาเนี่ยเอากำนันทำให้ไม่ดำเนินการทำก็จะต้องทำเหมือนกันในส่วนนี้ ที่เอาไปก็หมายถึงว่าเป็นหมู่บ้านที่พร้อมแล้วและหมู่บ้านอื่นเขาก็จะตาม ตามท่านในสิ่งที่ดี นะครับก็อยากจะฝากนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านสว่างนะครับว่าท่านไม่ต้องน้อยใจว่าอะไรก็ตกลงที่อยู่ที่บ้านสว่างไม่ใช่นะครับเพราะว่าท่านคือสุดยอดแล้วแล้วคนอื่นเขาจะได้ดูตัวอย่างนะครับก็ นำเรียนท่านโสโสแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องหมู่สว่างครับครับผม